สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมามี้ก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วนะ เป็นราคากลางค่ะข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ชาวนาอย่างเราเนี่ยท้อใจนะคะมามี้ได้อ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลย ไม่ขอ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ขอ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันเถอะนะคะ แล้วก็นะอีกความหวังหนึ่งคือหวังพึ่งรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ หลังจากที่ทุกคนดูดูข่าวกันเนาะมีการยุบสภากันแล้ว เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีการเลือกตั้งและได้รัฐบาลชุดใหม่อ่านะคะ ก็หวังว่าราคาสินค้าเกษตรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะราคาข้าวเนาะเพราะว่าราคาไม่ต่างจากปีที่แล้วมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ราคาเดิมๆเลยนะคะ ลองย้อนไปชมคลิปได้เนาะเดี๋ยวมาดูรายการแรกกันเลยค่ะทุกคนข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทองค่ะ ปรับลงมาจากเมื่อวานนะคะ สองร้อย บาทเลยก็คือ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะ จังหวัดราชบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ อ่า มาดูรายการต่อมากันเลยค่ะข้าวเปลือกหอมมะลินะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคามนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่น สี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดยโสธรค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ปรับลดลงมานะคะจากเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานค่ะ หนึ่งร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานีค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจากเมื่อวาน สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมุกดาหารค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน อ่า มาดูรายการต่อมากันเลยนะคะ เป็นข้าวเปลือกเหนียวกันบ้างนะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเชียงรายค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ อ่า เป็นยังไงกันบ้าง เห็นราคาข้าวเหนียวก็ยังทรงๆเนาะ ราคาเดิมๆนะคะเนาะ อ่า มาดูรายการต่อมากันค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ จากเมื่อวาน สองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหารนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ มาดูรายการสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่า นาปลังนะคะ ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังค่ะ ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวานนะคะ สองร้อย บาทค่ะ อ่า จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และสุดท้ายค่ะ จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท อ่า เป็นราคาเดียวกับเมื่อวาน ทุกคนค่ะ มามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายใน ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับบางข้อมูลนะคะ มามีไม่มีเนาะ อย่างเช่นข้าวนาปรังสดเนี่ยนะคะ แต่ก็ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ก็จะมีการลดหลั่นกันไปประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากราคาข้าวเปลือกแห้งเนาะ อืม นะคะ เนาะ ราวๆนี้ค่ะ แล้วก็นะ เอ่อ จากราคากลางด้วยนะคะ บาง บางโรงสีบางร้านรับซื้อข้าวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะห่างจากราคากลางไปนะคะ บวกลบไปแบบ อ่า ลบไปประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาท ราวๆนี้นะคะเนาะ อ่า นะ มามีนำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกคนร่วมกันคอมเมนต์ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อ จะได้ไม่พลาด แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย